เพื่อนคะ ฉันครู Sopit วันนี้ขอมาแชร์ การจัดเก็บใบมะกรูดไว้ทานนานๆนะคะ วิธีการนั้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยบางครั้งแล้วหลายคนนะคะ ซื้อมาก็จะใช้วิธีการใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็น แต่เวลาผ่านไป สามสี่ วันก็เน่านะเพื่อนนะคะ ฉะนั้นแล้ววิธีการเก็บง่ายๆเลยค่ะ เพียงแต่เพื่อนนำวางไว้ในอุณหภูมิห้องธรรมดานะคะ เวลาจะใช้ก็ใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลานำมาใช้แล้วเนี่ย สภาพสภาวะนะคะ ถ้าเวลามันผ่านไปนะเพื่อน มันก็เพียงแต่จะเหี่ยว แบบนี้ค่ะเพื่อน ไม่เสียนะคะนี่นะคะ เวลาเพื่อนจะใช้ทำอะไรนะคะ ต้มยำแกงได้เลยค่ะนะคะ สีเขาจะเปลี่ยนออกมาเป็นสีลักษณะนี้บ้าง หรืออาจจะเขียวๆสภาพนี้นะคะ ใช้ได้ค่ะเพื่อน ไม่ต้องเลยที่จะเอาไปเข้าตู้เย็น เอาไว้ในอุณหภูมิห้องปกตินี่แหละค่ะ จะไม่เน่าไม่เสียเลยนะเพื่อน เพราะว่าปัจจุบันนี้จะเห็นว่าเวลาเราไปซื้อเครื่องต้มยำมา เราทำแค่ถ้วยเดียว มัดหนึ่งสิบบาท ทำถ้วยเดียวนะคะ ใบมะกรูดก็จะเน่า ฉะนั้นแล้วเราใช้วิธีการวางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ หรือบางคนจะเข้าตู้เย็นก็ได้ค่ะ แต่ไม่ปิดนะคะ คือเปิดไปเฉยๆเลย ให้เขาเหี่ยวๆลงไปเรื่อยๆ จะไม่เสียนะคะเพื่อน เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะคะค่ะ เทคนิคการจัดเก็บมะกรูดของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้ว ถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับเทคนิคในการจัดเก็บอาหารในครัวของเราอีกหลายอย่างสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ